สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
จังหวัดสมุทรปราการจัดกิจกรรมรวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอบอุ่นพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราช ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกที่ศูนย์ประชุมอาคารซีคอมเพล็กซ์เทศบาลตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนายศุภมิตร ชิณศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมรวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอบอุ่นพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชจังหวัดสมุทรปราการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมสร้างสังคมสมุทรปราการปลอดภัยจากยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสมศักดิ์แก้วเสนาปลัดจังหวัดสมุทรปราการฐานะเลขานุการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสมุทรปราการ สอปสจสป กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการประธานในพิธีอ่านสารเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกพร้อมมอบโล่รางวัลแก่ผู้มีผลการปฏิบัติงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดดีเด่นจำนวน ยี่สิบสาม รางวัลนำพลังมวลชนกล่าวคำประกาศเจตนารมณ์โดยมีนายชนินทร์ กาญจนสุชาหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสมุทรปราการนายวัฒนาเจริญจิตนายอำเภอเมืองสมุทรปราการพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนฝ่ายปกครองทหารตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมกิจกรรมภายใต้กรอบแนวคิดรวมพลังไทยสร้างชุมชนอบอุ่นพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชเพื่อให้ประชาชนหมู่บ้านชุมชนและประชาชนปลอดภัยจากยาเสพติดได้อย่างยั่งยืนรวมทั้งเป็นการรวมพลังสร้างกระแสของการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังโดยดำเนินกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยภายในงานมีการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดการแสดงจากชมรม ทู บี Number One จังหวัดสมุทรปราการจำนวน สอง ชุดพร้อมกิจกรรมการออกร้านนิทรรศการกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆตลอดจนกิจกรรมเวทีเสวนาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนสถานศึกษาและสถานประกอบการโดยตัวแทนจากภาคส่วนต่างๆร่วมเวทีเสวนา
ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและสติปัญญา อย่างสุดกำลังเพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน เปิดซองยังเขาให้ไปเท่าไหร่เนี่ยยังเลยเหรอเออถ้าน้อยมาบอกผู้ว่านะเดี๋ยวผู้ว่าเติมให้ นะ
สวัสดีครับผมนายอเนกแสงเขียวนะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ ฝ่ายกิจการนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการนะครับวันนี้ก็ได้เป็นตัวแทนนะครับของวิทยาลัยนะฮะซึ่งนำโดยผอ.นะครับอนุมาวิรัตกูลนะครับมารับโล่นะครับในการรณรงค์การต่อต้านยาเสพติดนะครับของจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ ในส่วนของวิทยาลัยของเรานะครับก็วันนี้นะครับวิทยาลัยเราก็ดำเนินการจัดกิจกรรมนะครับต่อต้านยาเสพติดเหมือนกันนะครับนะ ลดละเลิกยาเสพติดทั้งหมดนะฮะในวิทยาลัยนะครับเรามีการประกาศเจตนารมณ์นะครับให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับลดละเลิกยาเสพติดทั้งหมดนะครับนะแล้วก็ชักชวนคนที่ยังเลิกไม่ได้นะครับเราก็มีการรณรงค์อีกนะครับส่วนหนึ่งก็เราก็จากนั้นนะครับก็เราก็จะ มีการประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนผู้ปกครองและนักเรียนนะครับทางรูปแบบทาง เฟซบุ๊ก และออนไลน์ของวิทยาลัยนะครับในส่วนนี้แล้วก็จากนั้นนะครับเราก็ยังมีระบบการคัดกรองคัดกรองนักเรียนต่างๆนะครับให้ ดำเนินการนะครับปลอดยาเสพติดและบุหรี่ต่างๆทั้งหมดนะฮะแล้วก็มีระบบการช่วยเหลือนะครับส่งต่อทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นของวิทยาลัยของเรานะครับท้ายเราก็จะเดินเดินลงนะครับเชิญชวนชุมชนต่างๆนะฮะร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเพื่อต่อต้านยาเสพติดนะครับครับผม
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน